ปลาคอใหญ่เอ้ย ปลาคอใหญ่หลุดสลา เออดีดีดีจ้า
เอาขึ้นมาปลดล้างที่นะ
ปลาคอใหญ่ โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย
มุดอีกรอบนึง
โอ้
เอาไล่ไล่ไล่
เฮ้ย
ไอ้ฟู เรือตัวเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนี้แหละจ่ามันไม่เป็นไรหรอก ไอ้ฟูฟู
ถ่ายอยู่ดิจะไปลง YouTube เลย ทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศไทยอีกแล้ว
เออดูเลยเสียเวลาทำไมเนี่ย ใช่เขาอ่ะ
เอาผ่านปันขึ้นมาเลยดีกว่า
โอ้โหจ๋าไม่เลย โอ้ไม่ได้กิน โอ้โห เลือดมากเลย เอ้ยได้ปลาฉลาดตัวนึงเว้ย โอ้ย
ตามสุดๆ
เดี๋ยวมันก็มีอีกใช่ไหมเนี่ย
มี
อ๋อมี
มูมีมันติไปไส
ต่อไปครับ ยังไปขนาด
เต่าเผาก็ดีเลยว่ะ ออกว่าว่ะ
นาซานนาซาน มาแล้วเปล่า